กำลังสิพากันย่อเสาเอกเสาโทเขาก็แต่งข้าวแต่งน้ำให้เจ้าที่กิน อ่ะปกห่มสุ่มเย็นเด้อ คุ้มเงินคุ้มคำได้นี่
ตั้งเลย ตั้งเลย
เสาห่างเสามีพี่น้องเสาห่างเสามีเสาคำเขาคูนอ่ะ
ได้ ได้ ได้เขาแต่มันยกตั้งมันเพียงเลย
ยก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 ขึ้น
มันเป็นหยัง
เลยเลย
มันคักเลยอยู่เบื้องนั้น
กันเด้อ ถึงนอนได้
สามเพิ่นกำลังย่อเนาะเหยียบผ้าขาวเด้อ
เอาตีไปเอาตีไป
<laughs> เจ้าที่กำลังกินแซ่บ
ดันมา
ไม่งัดนี่
ไม่งัดดันมา งัดกิน
งัดจะลมละแดงไว้
ตั้งแปด งัดมา งัดยังไง งัดมา
ทางเพิ่นกำลังย่อเสาเพิ่น
ยกขึ้นให้มันยกขึ้นน้ำอีกตั้งมันถึงเพียง ตั้งไปมันถึงเพียงเออเอางัดมา มา เออ พอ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 ก่อน ตั้งกันให้หินเขาบ้านนี่ หินเข้าไปมันกันอันดอก
เดี๋ยวหินเขา
เดี๋ยวหินเขา เออหินเขาห้อง
ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
ได้ได้
ปลาอะไร
ได้ได้ได้
เพื่อนน้อยคอยหักขึ้นแล้วพี่น้อง
บ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้องเอาออกมานะ
มันบ่ได้เที่ยงเลยเนี่ย
สบายดี
บ่ได้บ่ได้เป็นผู้ใดผู้เพียงคืออยากให้มันอยู่สิเอาสิมังลงก่อนนี่
เสาบ้านนี่ถึง
มาเมื่อกี้หินเขาเฮียหินเขา
อ๋อหมุนหมุนหมุนตีนเสาลงมาอีก หมุนหมุน
เออ
เออเออนะ
เอาลงไปเฮียหินเขา
ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังย่อ
ลุกลุก
เงียงเงียงเงียง
เสาขึ้น
เงี้ยเกิดเออ
ยังเงียงยังเงียง
อ่ะอ่ะ ออกมานะ
ตั้งเสาแล้วพี่น้องที่แรกเพิ่นว่าจะเฮ็ดแต่ห้องน้ำ
อืม
เปลี่ยนจากห้องน้ำเป็นเฮือนน้อยบัดนี้
บ่มาได้นะที่เราจะเรียนเอ็นก็
บ่อยู่บ่อยู่
บ่อยู่ได้จะไปปาได้ลุ่มทับใส่กันได้
ลงซื้อ
อ่ะเสาเอกเสาโทขี้ขาวแล้วไปไว้ข้างๆให้ก่อน
ออกแค่พักสอน
อ่ะให้เพิ่น
เงียงข้างหน้ามึงเงียงข้างหน้า
โอ้ขมบ่จ้ะ
เอาก่อนมาได้นั่นดอกมาแต่มันอยู่นี่นะ
เด้อกินข้าวกินน้ำลูกน้ำลาน
ปลามันเนาะอยู่อยู่ได้บ่
ให้ห่างให้มีให้ค้ำให้คูณให้ร่ำให้รวยได้บัดนี้
มันอยู่ได้ปลาเลย เออบ่เป็นหยังปลา
กินข้างๆพี่น้อง ก็กินข้าว ลูกน้ำลานเด้อ เจ้าที่ ขึ้นไปแล้วพี่น้อง โอ้ยแค่เห็นเสาขึ้นก็ดีใจแล้วแหละ <laughs> ป้าจะบ่อยากมันล่มใส่เจ้าหน้านะ มันมียังจับเลย เสาเอกขึ้นแล้วพี่น้อง อันนี้เฮือนน้อยคอยหักเนาะ น้องอ่าคำหลาลำละครเพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนหลังน้อยก่อนอยู่ก่อน แล้วจังขึ้นเฮือนหลังใหญ่ว่าซั่น ก็เพิ่นสิเฮ็ดหาพี่น้องมาเห็นแล้วแล้วมันมันเย็นอยู่ในนี่มันเย็นมันเงียบสงบดีก็เลยมาเฮ็ดเรือนหลังน้อยอยู่ก่อนสามเรือนใหญ่แล้วเมื่อเช้านี้เฮามาแต่ดึกๆหกโมงมาจูดป่า <laughs> บอกเพิ่นจะเพิ่นรุดแล้วมันบอกเขาบ่ให้เขาสะดินออกให้เด้มันลดทั้งดินทั้งหยังโอ้พี่น้องไฟไหม้มือซะได้ขึ้นเสาหนึ่งเลยมื้อนี้ถือว่าตั้งเสาแล้วเบิดเลยเนาะหกเสาบ่ทั้งเบิด
บ่ตั้งเป็นมือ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 ฮื้อ
มื้อฮื้อ
ผมมื้อนี้เฮาฟ้าวไปชายแดนเนี่ย
อ้าว
ปกติเฮาสิออกแต่เช้าแหละแต่ว่ามาว่าว่านี่เฮาเลยมานี่ก่อน
เออก็ได้ว่าให้สร้างกับเจ้าเฮ็ด
สร้างก็บ่ว่างอันนี้งานด่วนหลาย
แน่ เพราะว่าที่ตั้งเสาไว้กันหลายมื้อเพิ่นบ่บัดนี้มื้อใดสิเริ่มมาเฮ็ด
มืออื่นมือฮื้อมือฮื้อมืออื่นเขากลับมามือฮื้อเขาเอาสร้างเขาเอาตันน้ำนะฮะ
อืม เออแสดงว่าตั้งแต่เสาเดียวน่ะก็แล้วบ่
แม่นมาแล้วเขามาย่องมาเดียวเลย
พอก่อนนะพอก่อน
เออได้ก็อยากเล็งให้ห้องน้ำมาแล้วแล้ว
ห้องน้ำนี่ก็อันนี้บ่หับเลยบ่
ฮะ
เพิ่นหับเลยบ่ห้องน้ำ
เอาก็มันคู่กันเลยเฮือนติดห้องน้ำได้
นั่นแหละว่าห้องน้ำเพิ่นหับเลยบ่
อืม
เพิ่นให้กินได้สิเนาะเพิ่นก็บ่ได้
เอาที่แรกช่วงเฮาอันนั้นช่วงเฮาว่าสิเฮ็ดแต่ห้องน้ำแล้วเฮาเปลี่ยนแผน
เจ้าเองมาขุดขุมก่อน
เออจ้างเขาขุดล้านหนึ่งบ่มีแฮงพี่น้องบัดนี้ได้ยกเสาหนึ่งไหมเลิกงามยามดีมื้อนี้ก็เป็นวันอ่าจันทร์แน่เมื่อวานนี้ก็พากันสูนกันอยู่เบิดมื้อคันแม่นบ่มีผนักอันนี้ข้างนี่เนาะก็สิคักอยู่เดะมันนั่งสนได้ก็ได้
ฮัลโหลโอ้แล้วสิเข้าเมื่อแล้วจะหน่อยนี่ไปเรียกแล้วเขาก็โทรน้ำลายบอกมานี่อืมอืม
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน โอ้ยสบายดีคุณเจกหนึ่งนี่สร้างบ้านถาเจ้านี่ข่อยสิแต่งตั้งบุญส่งเป็นผู้ดูแลผู้จัดการเลขาพร้อม <laughs> หาอย่างนำก้นนี่ได้อยู่ ดีใจดีใจพี่น้องทุกคนทุกคนสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อมื้อนี้ให้หัวหน้าซื้อคาดมาให้เพิ่นให้กระเจ้ามาอันท้ายให้เพิ่นบ่ให้กระเจ้าเคอะเคอะให้เด้อพี่น้องให้กระเจ้าเพิ่นคือว่าแหละเราก็จะบ่เป็นเนาะคันแม่นเฮาอยู่เฮาจะให้กระเจ้าเคอะเคอะให้แล้วก็ดินมันก็จะอยู่แต่ดินแล้วก็อ่าเศษกิ่งไม้ต้นไม้มันก็จะอยู่แต่อันนี้เขาทบทับใส่กันเลยมันซั่นเฮาจูดไผบักแฮงๆ <laughs> หัวหน้าเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ได้ส่ำนี้จิ๊บๆพี่น้องสบายดีทุกคนทุกคน เจอกันวันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่บุญส่งเพิ่นว่าโดยโดยมาเด้อมาเด้อเตรียมพร้อมพี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนน้ำหาไซแน่แล้วไซไซกะยังหาก็ได้ไซหายังขุ่นอยู่แบบยังบ่บ่ใสแห้งหั้นเด้ก็เลยว่าปิดได้ไว้ให้น้องเพิ่นซื้อท่อมาแล้วเฮาก็จะหดเฮาก็จะลาดแถวนี้บ่ให้มันมีขี้ฝุ่นแล้วก็สิเอาเศษมงเศษไม้ออกย้านว่าพี่น็อตกับอ่าเจ็กหนึ่งมาแล้วสิย่างเตะ <laughs> เตะต่อมื้อนี้เฮาก็สิอยู่อนามัยให้เพิ่นให้เพิ่นเข้ามาแล้วมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นว่าสิออกก็จะอยู่ผู้เดียวไผสิอยู่เป็นหมู่เมื่อวานนี่มันยังว่าวันอาทิตย์เนาะมีคนอยู่เป็นหมู่มื้อนี้จักไผแล้วสิอยู่เป็นหมู่พี่น้องหัวหน้ายังไปซื้อเครื่องให้ยังบ่เข้ามาโทรมาว่าสิมามื้อนี้นี่ก็จักจักโมงเลยเนาะพี่น้องที่จริงว่าสิไปแต่วานนี้แหล้วเพิ่นพัดอ่ายากเวียกอยู่ทางนี้น้ำแห้งแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่เปิดอยู่เบิดคืนก็บ่เบิดยังแห้งอยู่น้ำเปิดเบิดคืนบ่เบิดก็ถือว่าอันน้ำหลายเลยนี่เนาะสุดๆเลยพี่น้องน้ำถือว่าโอ้บ่าวพรนอนนาไปไหนไม่เห็นหน้าเลยบ่าวพรนอนนาคือว่าไลฟ์สดอันร้องเพลงทุกมื้ออยู่เด้บ่าวพรก็อยู่บ้านเนาะอันนี้ฮะช่วงเฮาหามาอันมาบุกเบิกอยู่สะหวันนะเขตสร้างเฮือนไว้ให้แม่ๆ เอฟ ซี ของน้องคำหล้าลำละครได้มาอยู่เวลามาประเทศลาวได้มาพักมาเซาเพิ่นว่าซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเด้อพี่น้องมันจั่งสิได้แล้ว <laughs> เจ๊กหนึ่งมาเด้อ <laughs> คุณเจ๊กหนึ่ง
ยัง ลูกจะแม่นมาดูในรถนะ
ยาวบ่
อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดเรือนหลังพอดีอยู่ อ่าห้าเมตรคูณหกพี่น้องห้า ห้าเมตรคูณหกเมตร กินนี้ย้ายนางธรณีแล้วแล้วก็ย่อเสาค้ำคูณแล้วก็กินข้าว ถวายเจ้าที่เรียบร้อย อาจารย์บุญส่งเฮ็ดมื้อนี้จักจักสิเป็นอะไรนะพี่น้อง แต่ก็คิดว่าจะค้ำจะคูณจะอยู่เย็นเป็นสุขหั้นแหละ เพราะว่าเราก็ขอให้เพิ่นเบิดแล้วขอเงินขอคำให้เพิ่น ใส่จักไผสิมายามใส่พี่น้อง <laughs> ถ้าหัวหน้าบ่มาขาดอย่างเดียวขาดเงินสกุลดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงฮะ ตามหลักแล้วหาใส่ ใส่อัน อันสอนใส่หรือว่าผังผังขี้ดินค่ะก็ เป็นเงินดอลลาร์แหน่ใบหนึ่งเงินกีบเงินบาทใส่ แต่ว่าเราน่ะก็บ่มีเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่ใส่แต่เงิน ใส่แต่เงินบาทกับเงินกีบ อันเพิ่นสิซื้อถังใหญ่ๆหั้นเด้ อันถังใหญ่ๆเพิ่นสิซื้อถังใหญ่ๆเลยหัวหน้าข้อย